ใครจำรองเท้าคู่นี้ผมได้บ้างเนี่ยคู่สีขาวๆเนี่ยจะเห็นว่าผมใส่ไปเดินลุยทะเลทุกเช้าทุกเย็นเลยนะครับผมใครที่ชอบดูท้องทะเลบางแสนเนี่ยจะเห็นผมไลฟ์แล้วก็ใส่รองเท้าขาวๆคู่นี้แหละผมว่ามันเด่นนะแล้วก็เข้ากับหลากหลายชุดเลยทีเดียวผมก็เลยใส่เป็นประจำล้างทำความสะอาดก็ง่ายเป็นรองเท้ายาง EVA นะครับผมใครที่สนใจนี่ก็ไปตามดูที่ description ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผมอ้าวไปลุยกันต่อ
เดินมาตั้งแต่ต้นหาดจนถึงปลายหาดตรงนี้เลยนะก็ วันนี้ก็พามาดูเท่านี้ก่อนนะกันขี้เกียจเดินไปถนนคนเดินแล้วเดี๋ยวซื้ออะไรกินในเซเว่นนี้ล่ะ ก็สำหรับวันนี้ พามาดูเท่านี้ก่อนนะครับผม พรุ่งนี้ว่ากันใหม่จะดูวันเวลาก็ดูที่หน้าโปรไฟล์ได้นะอย่างที่ผมลงไว้เนี่ยหน้าโปรไฟล์ว่าผมจะมาไลฟ์ช่วงไหนวันไหนนะครับผมสำหรับ เย็นนี้ไปก่อน
เรียกได้ว่าเป็นรองเท้าที่ใส่ได้ทั้งในท้องทะเลแล้วก็ใส่ลำลองออกนอกพื้นที่นะครับผมหลายคนที่เห็นว่าเป็นรองเท้าสีขาวจะทำความสะอาดยากไหมเนี่ยฮะก็แช่ฉีดๆล้างน้ำเดี๋ยวมันก็สะอาดแล้วผมก็ใส่ทุกวี่ทุกวันนะครับผมบางทีก็จะปั่นจักรยานบ้างบางทีก็เดินบ้างแต่เรียกได้ว่ารองเท้าคู่ขาวนี้จอบอลเลย